อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาพบเรื่องหมูหมู Channel นะครับ พบกันทั้งสองช่องทางเช่นเดิมนะครับทาง YouTube ก็เรื่องหมูหมู Channel นะครับ ทาง Facebook ก็เรื่องหมูหมูแฟนเพจนะครับสำหรับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนข่าวสารคอนเทนต์ดีๆ มีสาระเรื่องหมูหมูนะครับการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆนะครับ แต่การบริหารแบบมืออาชีพอย่างเรานะครับ ที่จะพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะมาตามนัดนะครับ จะมาตาม คำเรียกร้องนะครับ ที่ทุกท่านอยากจะดูหรืออยากจะรับฟังนะครับ ในเนื้อหาสาระของวัคซีนพาโวไวรัสนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับตัววัคซีนนะครับ ตัวไวรัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัววัคซีนจะมาพูดถึง สรรพคุณนะครับ วิธีการใช้นะครับ ข้อห้าม นะครับ หรือว่า วิธีการ ฉีดหรือป้องกันต่างๆนะครับ ส่วนตัวไวรัสก็จะมาพูดถึงนะครับ ตัวไวรัส ไวรัสพาโวนะครับ หรือ พี พี วี นะครับ ที่จะมาพูดกันสนทนากันแบบ เข้าใจง่ายนะครับ ช้าๆแต่กระชับเข้าใจนะครับ นะครับ แล้วมาพูดคุยกันในเรื่องวัคซีนพาโวไวรัสกันวันนี้นะครับ อ่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตัววัคซีนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงวิธีการใช้นะครับ อ่าตัววัคซีนนะครับสำหรับตัววัคซีนนะครับ จะเป็น แบบนี้นะครับ ดูลักษณะนะครับ นี่ดูดูกล่องก่อนนะครับ วัคซีนพาโวไวรัสตัวนี้นะครับ หรือป้องกัน พาโวนะครับ พี พี วี นะครับ วัคซีนตัวนี้สามารถป้องกันพาโวไวรัสได้ถึง สิบสี่ ชนิดนะครับ อันนี้คือรูปร่างลักษณะกล่องนะครับ ราคาที่ผมไปซื้อมานะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร สิบ โดส ก็จะตกอยู่ตัวละ สอง ซีซี หรือ สอง มิลลิลิตรนะครับ ก็คือฉีดให้ตัวละ สอง มิลลิลิตรนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็การนะครับ การใช้เข็มและกระบอกฉีดยาคือ syringe นะครับ ต้องใหม่เสมอทั้งสองอย่างนะครับ กระบอกฉีดยาก็ต้องตัวใหม่นะครับ อ่า เข็มฉีดยาก็ต้องเป็นเข็มตัวใหม่นะครับ สำหรับสำหรับท่านใดนะครับที่ดูดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าท่านใช้ไม่หมดนะครับ ต้องทิ้งเท่านั้นนะครับแต่ถ้ายังอยู่ในขวดแบบนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับตัวนี้สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศานะครับ เก็บไว้ได้นานถึง สองถึงสาม ปีเลยนะครับถ้าไม่หมดนะครับแต่ถ้าในกระบอกฉีดยาแบบนี้นะครับต้องใช้ให้หมดนะครับภายในสิบชั่วโมงนะครับก็คือไม่หมดก็ต้องทิ้งนะครับในกระบอกฉีดยาแบบนี้นะครับ อ่ามาพูดถึงนะครับมาพูดถึง อ่าวิธีการใช้ก่อนนะครับก็คืออย่างที่ผมว่านะครับหนึ่งขวดนะครับมียี่สิบโดสนะครับ อ่ามีสิบโดสนะครับมียี่สิบมิลลิลิตรอ่า โดสละสองซีซีหรือสองมิลลิลิตรนะครับก็คือตัวละสองซีซีนะครับ อ่าวัคซีนตัวนี้นะครับเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับอ่า ที่กระตุ้นนะครับให้การสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อป้องกันโรคพาโวนะครับหรือ พี พี วี นะครับ Porcine พาโวนะครับ ก็คือ พี พี วี นั่นแหละครับสามารถป้องกันสายพันธุ์นะครับ อ่า ถึงสิบสี่ชนิดได้เลยนะครับตัวนี้ครับ อ่านะครับ ข้อบ่งใช้นะครับใช้สำหรับกระตุ้นให้มีการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อป้องกันโรคในแม่สุกรนะครับและสุกรสาวเพื่อป้องกันตัวอ่อนและลูกในครรภ์ที่ติด เชื้อจาก พี พี วี หรือพาโวไวรัสนะครับ นะครับสำหรับการ ใช้ก็คือใช้ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับหลังใบหูสองมิลลิลิตรนะครับต่อตัวนะครับก็คืออย่างที่พูดว่าคร่าวๆนะครับก็คือป้องกันนะครับป้องกันเชื้อพาโวไวรัสนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเรานะครับมาพูดถึงนะครับเชื้อพาโวไวรัสบ้างนะครับว่า พาโวไวรัสคืออะไรนะครับเชื้อพาโวไวรัสนะครับหรือ พี พี วี นะครับเป็นโรคหรือสาเหตุของความล้มเหลวนะครับในระบบสืบพันธุ์นะครับจะเกิดขึ้นในแม่สุกรนะครับที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน นะครับ ต่อโรคไวรัสชนิดนี้นะครับ จะติดเชื้อจากทางสัมผัสหรือนะครับทางปากหรือจมูกนะครับการกินการดมการเลียนะครับ ไวรัสนี้นะครับจะทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีมากนะครับ เคยมีการทดลองกับ ไวรัสตัวนี้โดยการใช้ความร้อนถึงเจ็ดสิบองศานะครับเป็นเวลาสองชั่วโมงในการฆ่าเชื้อลองดูนะครับแต่ผลลัพธ์คือนะครับ เชื้อตัวนี้นะครับทนทานนะครับทนทานไม่สามารถฆ่าเชื้อตัวนี้ได้ด้วยความร้อนนะครับ จึงลองทดลองนะครับการฆ่าเชื้อโดยการใช้นะครับน้ำยาฆ่าเชื้อชนิดต่างๆนะครับอย่างที่เป็นคลอรีนที่ผมใช้เม็ดนะครับนานๆทีผมจะเอาไปทิ้งลง ถังสำรองน้ำนะครับที่มาให้หมูกินในจุดต่างๆนะครับเป็น คลอรีนเม็ดละลายเม็ดฟู่ที่ผมเคยทำไว้ในคลิปนานมาแล้วนะครับตัวนั้นสามารถใช้ได้นะครับ นะครับ แล้วก็เชื้อนี้นะครับจะทำลายระบบสืบพันธุ์นะครับในช่วงการตั้งท้องระยะแรกๆนะครับจึงทำให้ตัวอ่อนนะครับที่ยังไม่มีภูมินะครับจึงทำให้ลูกที่ออกมาเป็นมัมมี่นะครับความหมายก็คือนะครับ ระยะช่วงแรกๆนะครับในการตั้งท้องนะครับถ้าโดน เชื้อตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับลูกในท้องมีโอกาสรอดน้อยมากนะครับเพราะว่า เขาจะไปทำลายระบบสืบพันธุ์คือการเจริญเติบโตของลูกน้อยในท้องนะครับจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับจึงทำให้ลูกตายในท้องและสุดท้ายออกมาเป็นมัมมี่เป็นลูกกรอกนะครับ อ่าก็คือว่านะครับก็ตามที่ว่าไว้ไปเลยเลยนะครับว่า จะโดนทำลายในช่วงระยะตัวอ่อนเท่านั้นเพราะตัวอ่อนยังไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับตัวอ่อนในท้องนะครับอ่าแต่ถ้าติดเชื้อระยะที่ท้องแก่ๆแล้วก็อาจจะมี ผลลัพธ์ที่ดีออกมาก็คืออาจจะไม่ทำลาย ระบบ สืบพันธุ์ได้นะครับแต่ถ้า ติดเชื้อตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ตั้งท้องหรือติด เชื้อตอนตั้งท้องอ่อนเนี่ยครับโอกาสที่ลูกในท้องจะรอด ต่ำมากนะครับก็คือมีโอกาสตายสูงมากนะครับ สุกรส่วนใหญ่นะครับที่พบเป็นหมูแม่สาวเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนอาการนั้นนะครับที่ติดเชื้อพาโวไวรัสนั้นนะครับจะไม่มีอาการใดๆเลยนะครับนอกจากสภาวะสืบพันธุ์ล้มเหลวเท่านั้นนะครับการฉีดที่ถูกต้องนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับของวัคซีนที่ตอบสนองภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับมากที่สุดคือการฉีดในช่วงเวลาก่อนผสมพันธุ์สิบสี่วันขึ้นไปนะครับไม่ควรฉีดต่ำกว่าสิบสี่วันนะครับเพื่อจะให้ระบบแอนติบอดีนะครับก็คือวัคซีนนะครับเข้าไป ในร่างกายและ มีประสิทธิภาพดีนะครับดูในช่วงเวลาที่ เขาภูมิเขาคุ้มกันได้ ถูกที่ถูกเวลานะครับถ้าพูดถึงเข้าใจง่ายๆก็คือต้องฉีดไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันนะครับหรือถ้าเราไปฉีดก่อนผสมพันธุ์นะครับสมมุติว่าสักเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะครับก็ ผลนะครับผมผลหรือประสิทธิภาพของวัคซีนอาจจะทำงานไม่ได้ไม่เต็มที่นะครับถ้าฉีดในช่วงเวลาก่อนสิบสี่วันก็คือสิบห้า สิบหกหรือหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุกรสาวหรือนะครับแม่พันธุ์ที่ไม่ได้ทำวัคซีนตัวนี้มาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะครับก็คือถ้าห่างเหินมา มากกว่าหนึ่งปีแล้วก็สามารถทำซ้ำได้อีกนะครับในช่วงเวลาที่ ท้องว่างนะครับตอนให้นมก็ได้นะครับแต่ว่าต้องท้องว่างไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันนะครับก่อนผสมไม่ต่ำกว่าสิบสี่วันนะครับโดยการใช้ปริมาณนะครับสองซีซีต่อตัวนะครับ พูดง่ายๆว่าเราก็ทำสักปีละ ครั้งนะครับหรือปีกว่าๆนะครับสามารถทำได้นะครับเพราะว่าวัคซีนตัวนี้นะครับ ถ้ายังไม่ดูดขึ้นไซลิงหรือเข้าไซลิงนะครับก็สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ สองถึงสาม ปีเลยนะครับแต่ถ้าดูดออกมาแล้วต้องใช้ให้หมดภายในสิบชั่วโมงนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับเข้าใจกันไหมครับถ้าไม่เข้าใจยังไงสอบถามได้นะครับตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะครับก็ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเช่นเคยนะครับ พูดมานะครับตัวไหนที่พูดเร็วไปช้าไปไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์ถามมาได้นะครับหรือติดต่อมาได้เลยนะครับทุกช่องทางที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ อ่าก็ตามสัญญานะครับ อยากดูรายละเอียดของวัคซีนพาโวนะครับหรือว่าความรู้เกี่ยวกับการฉีดสรรพคุณหรือว่าข้อบ่งใช้ต่างๆนะครับผมก็เอามาฝากแล้วเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับวัคซีนพาโวไวรัสนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับจนจบคลิปนะครับอ่านะครับก็อยากจะฝากนะครับวัคซีนพาโวนะครับราคาต้นทุนก็ ถึงแม้จะแพงบ้างนะครับแต่ว่า ความคุ้มค่าหรือนะครับความจำเป็นที่ต้องใช้ก็จำเป็นนะครับแล้วก็ มันสามารถเก็บไว้ฉีดได้นะครับเหมือนไมโครพลาสมานะครับแต่ถ้าเป็นพวกที่ละลายเม็ดฟูนะครับเป็นพวกเพิร์สหรือว่าอะฮิวาพวกนั้นต้องใช้แล้วที่ผสมแล้วต้องทิ้งนะครับไม่สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ยังดีหน่อยนะครับที่สามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ